เดี๋ยวเราจะไปติดตามสถานการณ์ในพื้นที่จังหวัดี้ลาค่ะในพื้นที่จังหวัดยะลานะคะค่ะณขณะนี้นะคะเราอยู่ในสายกับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดยะลาค่ะท่านผู้ว่าอัมพลพงศ์สวนสวัสดีค่ะท่านผู้ว่าครับครับค่ะอยากจะให้ท่านผู้ว่าได้พูดถึงหน่อยค่ะว่าสถานการณ์ฝนฟ้าในพื้นที่จังหวัดยะลาณขณะนี้เป็นยังไงบ้างคะท่านผู้ว่าครับณขณะนี้นะครับสภาพสภาพับผมมอากาศนะครับปัจจุบันฝนจํานวนน้าฝนนี้ยังตกอยู่ครับแต่ว่า ลดน้อยลงพอสมควรนะครับก็คาดว่าถ้าแนวโน้มฝนจะตกน้อยลงแล้วก็หยุดตกในโอกาสข้างหน้าเนี่คิดว่าสานการณ์น้ําท่วมก็คงจะเบาบางลงแล้วก็น้ําที่ท่วมอยู่ก็สามารถที่จะระบายออกลงสู่ทะเลได้นะครับก็น่าจะใช้ระยะเวลาประมาณสักสองสามวันนะครับจะเข้าสู่ภาวะปกตินะครับ ค่ะ,คะสถานการณ์ปัจจุบันค่ะท่านผู้ว่าค่ะเมื่อวานนี้เราได้รับการประสานมาว่าเราประกาศเป็นสถานที่แล้วก็พื้นที่ภัยพิบัติทั้ง8อำเภอณปัจจุบันยังคงที่8อำเภอหรือว่าเหลืออยู่เท่าไหรค่คะยังคงยึด8ดอำเภออยู่ครับเพราะว่าสถานการณ์ยังไม่คลี่คลายะนะครับเพียงแต่ว่าปริมาณน้ําปริมาณฝนตกมีแนวโน้มที่จะลดลงเท่านั้นเองนะครับแต่ว่าระดับน้ํายังทรงตัวอยู่นะครับทรงตัวอยู่ยังไม่เพิ่มไม่เพิ่มทรงตัวในแนวโน้มที่จะลดลงนะครับะฉะนั้นเราก็ยังประกาศยังประกาศ ไปอยู่เหมือนเดิมครับค่ะท่านผู้ว่าคะเราในส่วนของพื้นที่อำเภอไหนของจังหวัดยะลาที่ถือว่าตอนนี้ได้รับผลกระทบแบบหนักที่สุดนะคะณขณะนี้วิกฤตที่สุดก็คืออำเภอเมืองนะครับทั้งในเขตเทศบาลนครยะลาซึ่งเป็นเขตเศรษฐกิจนะครับซึ่งเขตเศรษฐกิจเนี่ยเราไม่เคยท่วมมาสนับจากถึงวันนี้เป็นเวลา36าปีเต็มนะครับครั้งสุดท้ายที่ท่วมหนักอย่างนี้ก็คือในปี2531นะครับซึ่งนัก ปีนี้ก็ท่วมเยอะนะครับพื้นที่ของเทศบาลนครยะลาซึ่งเป็นพื้นที่เศรษฐกิจก็ท่วมไปทั้งหมดประมาณน่าจะประมาณเจ็ดสิบเปอร์เซ็นได้นะครับ <S <S พื้นที่ที่สองของอำเภอเมืองก็คือในเขตเทศบาลเมืองสติงนอบนี่พื้นที่นี้เป็นพื้นที่รับน้านะครับซึ่งท่วมทุกปีนะครับแต่ปีนี้หนักกว่าทุกปี <S <S นะครับ <S <S แล้วก็พื้นที่อีกนอกรอบนอกเมืองก็คือพื้นที่ตำบลตาสาบตำบลหน้าถ้ำนะครับตำบลยุบโปนะครับก็ท่วมสาหัสเหมือนกันนะครับณขณะนี้ก็ต้อง อพยพพี่น้องประชาชนออกให้มากที่สุดนะครับวันนี้คิดว่าจะอพยพพี่น้องออกมาจากพื้นที่น้ําท่วมออกได้ทั้งหมดครับค่ะในส่วนนี้แสดงว่าวันนี้เนี่ยพี่น้องประชาชนที่ตกค้างอยู่ตั้งแต่เมื่อวานวันนี้จะได้คลี่คลายทั้งหมดเลยใช่ไหมคะก็ได้คลี่คลายทั้งหมดครับเพราะว่าเมื่อวานนี้เรามีข้อจํากัดในเรื่องของเรือนะครับซึ่งเรือมีน้อยมากนะครับเรือมีน้อยมากไม่เพียงพอกับจานวนพี่น้องประชาชนที่ต้องอพยพนะครับแต่วันนี้ทั้งส่วนกลางทั้งกพเองทั้งกองทัพบก นะครับหลายหน่วยงานทั้งมูลนิธิต่างๆก็ได้ส่งเรือมาอให้จังหวัยญลานี้มากมายนะครับเพราะฉะนั้นเราก็จะดยบริหารจัดการในพื้นที่ที่จะต้องใช้เรือในการขนพี่น้องประชาชนออกให้ให้ให้เร็วที่สุดแล้วก็ให้หมดภายในวันนี้ครับค่ะค่ะแล้วมาพูดถึงในเรื่องของการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนกันบ้างคะ่ะท่านผู้ว่าคะในส่วนของศูนย์อบพยพเองตอนนี้มีเพียงพอแล้วยังคะรู้ว่ามีการที่จะเปิดเพิ่มไหมคะณขณะนี้นะครับในศูนย์อบพยพเองนะครับโดยเฉพาะนครยานาเนี่ย นครยาลาเนี่ยทำทำอาหารเลี้ยงพี่น้องประชาชนในเนขตนครยาราเนี่ยนะครับวันละห้าหมื่นกล่องนะครับซึ่งก็เพียงพอนะครับทั้งน้ำทั้งอาหารนะครับสเต็งลอกเองก็โดยท่านนายกที่ดินที่สาบเมืองสต็งนอกนี่ก็ได้ทําอาหารเลี้ยงครบถ้วนนะครับ <ภา S 1> ไม่ขาดในส่วนของรอบลอ,อกเนี่ยก็ได้ช่วยกันนะครับได้ตั้งโรงครัวมีทั้งเหล่ากาชาติมีทั้งหน่วยงานต่างๆนะครับเราก็ได้ประสานการการแจกจ่ายใ,ให้กับพี่น้องประชาชน ด้วยนะครับในการแบ่งโซนที่จะไม่ให้ซ้ําซ้อนกันซึ่งณขณะนี้นะครับในเรื่องของโรงควรวอนก็คงจะมีเพิ่มนะครับแต่ว่าเราจะเพิ่มสักขนาดไหนก็เดี๋ยวอยู่ที่วันนี้จะได้พิจารณากันแต่ต้องเพิ่มแน่นอนนะครับเพราะว่าพี่น้องที่อพยพขึ้นมาเนี่ยก็มีจำนวนเพิ่มขึ้นรวมทั้งพี่น้องที่ไม่สามารถที่จะอพยพขึ้นมาได้เราก็นาําอาหารกล่องไปแจกจ่ายตามบ้านเรือนนะครับที่มีน้ํท่้มขังอยู่คิดว่าในเรื่องอาหารการกินณขณะนี้ยังไม่ขาดแคลนนะครับแต่ยงไรก็ตามนะครับในอนาคตถ้าระยะยาวเนี่ยถ้า และสถานการณ์เป็นอย่างนี้ยังไม่ยังไม่ลดลงนี่เราก็ได้คุยกับทางบิกซีทางโลตัสนะครับโดยให้ท่านผูนิชจ,จังหวัดได้ไปคุยนะครับแล้วก็เพื่อที่จะให้นำปริมาณนํำวัตถุดิบต่างๆนะครับไม่เป็นไม่ว่าจะเป็นข้าวสารอาหารแห้งแล้วก็น้ํานะครับรวมั้งพูกก่อการต่างๆนะครับถ้าไม่สามารถเดินทางได้นเราพร้อมที่จะ,อะเอารถไปรับสินค้าของท่านเพื่อนํามา อาจาหลายให้กับพี่น้องประชาชนในพื้นที่จังหวัดยะให้เกิดการขาดแคลนครับค่ะแล้วในส่วนของที่พักนะคะท่านผู้ว่าคะที่พักแบบพี่น้องประชาชนเนี่ยค่ะที่ได้รับผลกระทบเนี่ยคะ่ะสามารถไปพักพิงที่ศูนย์ไหนบ้างคะในของตัวเมืองยะลาเนี่ยค่ะศูนย์พักพิงที่เทศบานลนครยะลาเนี่ยเราจัดไว้ที่โรงเรียนของเทศบาลทั้งหกโรงนะครับตั้งแต่ทหนึ่งไปจนจนถึงทหกนะครับเว้นทสามทสามเนี่ยเราทสามเนี่ยเรา,เรา,าให้เฉพาะผู้ป่วยติดเตียง ส่วนในเทศบาลแสดงนอกก็เรามีที่พักของเทศบาลเรียบร้อยนะครับในส่วนของศูนย์ฝึกอสของของค์รปกครองที่ท่าสาก็เปิดเป็นที่พักนะครับให้พี่น้องประชาชนาได้อพยพมาพักนะครับในช่วงที่วิกฤตนะครับที่ฐานที่ตารวจภูธรเมืองยะลานะครับกองกํากับการตํารวจภูทรจังหวัดยะลาก็เปิดเป็นสถานที่พักนะครับที่ราชพัฒนยะลาเองก็สามารถที่จะพักได้ประมาณ200อคนคะนะครับซึ่งในเรื่องที่พักนั้นเราเรา เพียงพอครับในเรื่องของที่พักพิงเราไม่เราไม่ไปถ่วงเท่าไหร่นะครับแล้วก็เราเราเป็นสถานท,ที่ที่สามารถที่จะอยู่ได้อย่างปลอดภัยครับค่ะท่านผู้อ่านคะแน่นอนว่าในส่วนของพี่น้องประชาชนเนี่ยที่เราอพยพออกมามีทั้งผู้ที่มีร่างกายแข็งแรงบางคนอาจจะมีโรคที่เป็นโรคประจําตัวบางคนเป็นผู้ป่วยติดเตียงอย่างนี้ค่ะเรื่องของการบริการด้านการแพทย์หรือว่าด้านสาธารณสุขนะคะเราดูแลพี่น้องประชาชนกันยังไงคะ กับเรื่องนี้ท่านในแพทย์สาธารณสุขจังหวัดได้ระดมสั่งทุกโรงพยาบาลรอพศตทุกท้งอสมอนะครับดูแลสุขภาพพี่น้องประชาชนนะครับหากมีโรคไปไข้เจ็บต่างๆเกิดขึ้นนะครับจากไยน้ําท่วมหรือโรคระบาดเราก็สามารถที่จะรับมือได้นะครับเพราะว่าเราได้เตรียมความพร้อมไว้ตั้งแต่เดือนเดือนที่แล้วแล้วครับในเรื่องของสาธารณสุขครับค่ะแล้วในเรื่องของระบบไฟฟ้าประปาสาหรับพี่น้องประชาชนที่ยังอาศัยอยู่ในบ้านเรือนที่ไม่ได้รับผลกระทบมากตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะ คือบริเวณที่น้าไม่ท่วมหรือว่าน้ําลดแล้วนี่ระบบไฟฟ้าก็สามารถที่จะจ่ายได้ค,ครับแต่ในเขตเทศบาลนครยะลาเนี่ยระบบประปาเนี่ยยังมีปัญหาอยู่เนื่องว,ว่าหัวสูบน้ํานะครับโดนน้าท่วมจึงไม่สามารถที่จะสูบน้ําขึ้นมาทําเป็นน้ําประปาได้นะครับแต่ว่าแนวโน้มนี่คิดว่าน่าจะไม่เกินสองวันนะครับเทศบาลนครยะลาก็สามารถที่จะทำทำน้ําประปาเพื่อที่จะบริการนองประชาชนได้ใช้ได้เป็นปกติครับค่ะค่ะ ท um ่านผู้ว่าคะถ้าเกิดว่าพี <S <S ่น้องในพื้นที่จังหวัดยะลาแบบดูรายการเราอยู่เนี่ยค่ะต้องการติดต่อขอความช่วยเหลือเนี่ยค่ะต้องแจ้งผ่านทางไหนบ้างคะว่าติดต่อจะผ่านทางอ่าปปจังหวัดนะครับซึ่งมีเราศูนย์อ่าหลวงพ่อผู้สบภไพอยู่ที่จังหวัดสารการจังหวัดนะครับที่ว่าการอำเภอทุกอำเภอนะครับรวมทั้งทุกส่วนราชการนะครับลวงนะครับในเขตเทศบาลนครยะลาเองนี่ก็เทศบาลนครยะลาก็ก็สามารถแจ้งได้ตลอดเวลาและก็เทศบาลเมืองอ่าสตีงลอกครับ ในส่วนของข้อห่วงใยณตอนนี้ค่ะท่านผู้ว่าค่ะมีความห่วงใยเรื่องอะไรกับพี่น้องประชาชนอีกบ้างไหมคะก็ยังห่วงใยพี่น้องประชาชนที่ยังอบยบมาไม่หมดนะครับเพราะว่าน้ําท่วมเนี่ยบางบางคนเนี่ยท่วมกับมิดหลังคานะครับก็ความห่วงใยก็คือในเรื่องของการอบยพซึ่งวันนี้ที่รียนให้ทราบไปในเบื้องต้นก็คือจะต้องอพยยพี่น้องประชาชนออกให้หมดนะครับเพื่อให้มีความปลอดภัยนะครับในที่อยู่อาศัยชั่วคราวครับ อีกหนึ่งเรื่องค่ะท่านผู้ว่าค่ะปริมาณน้ําฝนณนะตอนนี้ในพื้นที่จังหวัดยะลาก็คือปริมาณน้ําฝนที่สะสมจากที่ฝนตกหนักมาหลายวานันหรือปริมาณน้ําฝนบางส่วนที่มาจากการปล่อยเขื่อนว่ายังไงคะเพราะว่ามีพี่น้องประชาชนมีความหหวงใยแล้วก็สงสัยว่าเอ๊ะน้ํานี้เป็นน้ําที่มาจากน้ําฝนหรือว่าน้ํามาจากเขื่อนว่ายังไงคะอยากจะให้ท่านผู้ว่าได้ชี้แจงค่ะเขื่อนปิดการระบายน้ํามาตั้งแต่สองวันที่แล้วนะครับเพราะว่าพื้นที่ในเขื่อเนเนี่ยเราสามารถมีพื้นที่ที่จย่รองรับน้ําฝนได้อีกประมาณ สองรล้านลูกบาทเมตรนะครับเพราะฉะนั้นไม่ใช่น้ําจากเขื่อนแน่นอนนะครับแต่เป็นน้ําที่ตกใต้เขื่อนทั้งหมดนะครับที่จะที่ทาให้เกิดน,น้ําท่วมขึ้นมาครั้งนี้ครับค่ะประเมินสถานการณ์ณตอนนี้ค่ะเพื่อสร้างความสบายใจแล้วก็ได้ให้พี่น้องประชาชนได้รับทราบกันหน่อยค่ะท่านวกวาคะครับสถานการณ์ก็คิดว่าแนวโน้มจะดีขึ้นนะครับปริมาณน้าฝนเนี่ยน่าจะ,ะวัดถ้าวัดเนี่ยน่าจะไม่ถึงร้อยมิลต่อวันแน่นอนนะครับเพราะว่าฝนตกเล็กน้อยแล้วก็แล้วก็หยุด หยุดหลายชั่วโมงนะครับหยุดตกหยุดตกตกหยุดตกหยุดนะครับแต่ว่าตกไม่หนักเหมือนกับสามวันที่แล้วครับค่ะค่ะต้องขอขอบคุณนะคะท่านผู้ว่าราชการจังหวัดยะลามากๆค่ะนายพลพงศวรรษนะคะนี่ก็คือสถานการณ์ของพื้นที่จังหวัดยะลาค่ะอย่าง<ะ>ที่ท่านผู้ว่าได้บอกนะคะพี่บีค่ะก็คือว่านในผู้ว่านะคะค่ะสวัสดีค่ะค่ะสวัสดีค่ะ